มวยไทยเนี่ยถ้าเรานับถึงสิบก็คือน็อกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเราต้องรีบต้องรีบลุกมาไม่งั้นคุณโดนน็อกแน่นอน
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับภณณวัสน์ครับผมรับบทเป็นทันในเรื่องนับแปดครับ
อ๋องสิทธานครับผมรับบทเป็นโปรดในเรื่องนับแปดครับ
นับแปดนะครับก็คือเป็นละครที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นการให้กำลังใจแล้วก็ ลุกล้มกี่ครั้งก็ต้องลุกให้ได้ครับผมนับแปดก็คือเวลาต่อยมวยไทยเนี่ยถ้าเรานับถึงสิบก็คือน็อกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเราต้องรีบต้องรีบลุกมาไม่งั้นคุณโดนน็อกแน่นอน
เจ็ดได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับต้องนับแปดครับต้องนับแปดเท่านั้นครับ
เออ <laughs> แต่ละคนรับบทอะไรยังไงกันบ้างคะ
รับบทเป็นทันนะครับก็เป็น นักมวยที่ขึ้นชกต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีความฝันว่าอยากจะเข้ามาต่อยในค่ายที่ดังๆอะไรแบบนี้เราก็จะเดินตามความฝันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนบางทีก็อาจจะเส้นทางอาจจะไม่ใช่ราบเรียบมากก็จะมีอุปสรรคต่างๆเข้ามาเยอะพอสมควรครับ
ก็รับบทเป็นคุณโปรดครับผมซึ่งเป็นนักมวยในเมืองครับเราก็จะเป็นนักมวยลูกคนรวยหน่อยใช่ครับที่จะฝึกมาเพื่อต่อกรกับ แชมป์ต่างๆซึ่งเราเป็นแชมป์ด้วยนะครับเราก็ต้องมีหน้าที่แบบป้องกันแชมป์ครับผมซึ่งจะเป็นมวยแนวแบบดุดัน ครับผม
เหมือนแต่ละคนก็แบบเก่ง เป็นแบบมีฝีมือของตัวเองกันอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้มาคนละสีแน่นอนว่าไม่ถูกกันแน่นอน
<laughs>
อาจจะถูกกันก็ได้นะครับ
ไปยังไงคะเราสองคนจะเจอกันยังไงบ้างในเรื่อง
ก็ในเรื่องคือเราเหมือนเป็น เป็นนักมวยน้องใหม่แล้วกันแล้วคราวนี้เขาเป็นรุ่นพี่ในค่ายครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ อาจจะโดนรับน้องค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็โดนคอมเมนต์อยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ถูกกัน จะเรียกว่าคู่ปรับเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวยด้วยเรื่องของ อ่าความรักด้วยอะไรเงี้ยก็จะมีคู่ปรับกันอะไรเงี้ย
อุ้ยทุกเรื่องเลย
ใช่
อ่าในละครเป็นน้องใหม่ในชีวิตจริงเป็นน้องใหม่
ใช่ครับผม
ตัวหน่อยครับ
ครับผมก็ชื่ออ๋องสิทธานสุภเกียงไกรนะครับก็เป็นเรื่องแรกเลยครับที่เล่น <laughs> ครับผม
แบบว่ามาเรื่องนี้ปะทะแบบทุกคนเลย
รู้สึกช่วงแรกจะกดดันมากๆครับก็เลยต้องทำการบ้านเยอะหน่อยทั้งเรื่องบททั้งเรื่องท่าทางเรื่องการซ้อมมวยครับผมไม่งั้นเราตามพี่ๆเขาไม่ทันแน่นอน ครับผม
อย่างลุควันนี้คือ หรับเรื่องนี้เลยไหม
ใช่ครับผม
มีลงมีหนวด
ใช่ครับ คือปกติผมไม่ไว้หนวดเลยนะ นี่เรื่องนี้เนี่ยผมได้ลองไว้หนวดเลย <laughs> ครับผม ใช่
พูดจริงใช่ไหม
พูดจริง เพราะว่าปกติเนี่ยผมไม่เคยไว้หนวดครับผม จะไม่ชอบว่ามันแบบร้อนรุงรังอะไรอย่างนี้ แต่พอไว้แล้วตอนเนี้ยเริ่มติดเริ่มติดแล้ว
อ่า
ใช่ ก็อาจจะไว้ไปเรื่อยๆ
เริ่มติดไหมฮะเริ่มเริ่มติดเศษอาหารแล้ว
<laughs> เออเริ่มติดอาหารแล้ว กินทีก็ต้องเล็ม
แสดงว่าแบบแฟนๆต้องกร้าวใจกับลุคนี้แน่นอน
ใช่เขาเรียกว่านักมวยกล้าวใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเขา
เออร้อนแรง
พ่อของเขาเนี่ยก็คือเขาก็
พี่เดวิด
ใช่ไว้หนวดเหมือนกันเลยเนี่ยพ่อลูกถอดกันมาเป๊ะ
ใช่ อืม
เมื่อกี้ได้อยู่นะเคมีพ่อลูก
อ่า
ครับผม ก็ได้อยู่
อยากรู้แต่ละคนพอรู้ว่าแบบจะได้มาเล่นแบบบทมวยไทยอะไรเงี้ยความตื่นเต้นมันมาแบบแค่ไหนอะสำหรับเรา
คือครั้งแรกที่รู้ว่าต้องเล่นเนี่ยคือผมเขาเรียกว่าแอบกดดันนิดนึงเพราะว่าเราไม่เคยซ้อมมวยไม่เคยแบบเล่นกีฬามวยมาก่อนเคยเคยแต่ออกกำลังกายอย่างอื่นอะไรเงี้ยแล้วมวยเนี่ยมันจะใช้กล้ามเนื้อคนละแบบกันมันจะมีลีลามีศิลปะของมันด้วยที่ที่ไม่ที่จะไม่เหมือนคิวบูทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แอบกดดันเพราะว่าเราเหมือนเป็นตัวแทนนักมวย อะไรเงี้ยที่แบบว่าต้องทำให้ดูออกมาดีที่สุดเราก็พยายามเต็มที่ครับ
<laughs> ครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้าง
ก็พยายามไม่ทำให้พี่ๆนักมวยรู้สึกว่าขายหน้า <laughs> ครับผม เราพยายามทำท่าให้ดีที่สุด พยายามทำให้ถูกแม่ไม้ให้เยอะที่สุดครับผมทำให้พี่ๆรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือมวยไทยที่เราไม่ได้ไม่ได้เป็นแค่นักแสดงเดียวครับผม
มวยตัวจริงมาด้วย
ใช่ครับผมเพื่อความสมจริงแล้วก็เพื่อความถูกต้องหลาย ๆ อย่างที่ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่าทางหรือว่าองค์ประกอบต่าง ๆ ก็คืออยากจะให้แบบเป็นมวยไทยจริง ๆ ถ่ายทอดออกไปเพราะว่ามวยไทยเนี่ยก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะครับตอนนี้อะไรเงี้ยก็อยากจะถ่ายทอดผ่านเรื่องราวนับแปดออกไปให้ทุกคนได้ดู
ใช่ครับ
เตรียมตัวกันหนักแค่ไหนอ่ะเพราะว่าความที่เราชูมวยไทยขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยเนาะ
อืมใช่เพราะว่า
เตรียมตัวกันแค่ไหน
คือมวยไทยก็เป็นศิลปะที่ที่อยู่กับคนไทยมานานอะไรเงี้ยความถูกต้องต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นทีมงานนักแสดงก็ต้องขยันซ้อมมวยท่าทางต่างๆด้วยรวมถึงบทที่ไม่ใช่แบบเส้นเรื่องเบาๆคือเป็นเส้นเรื่องที่หนักมากๆมีดราม่าเยอะมากๆใช่แล้วก็มีข้อคิดต่างๆให้ให้ทุกคนได้ได้แบบได้ความรู้ด้วยอะไรเงี้ยใช่
ใช่ เลือกใช้
อีกหนึ่งแฟนๆบอกว่าโอ้ซิกแพควันนี้มันแบบว่าละลายตากันมากเลย
ครับ
ฝึกกันแค่ไหนคะกว่าจะได้รูปร่างนี้กันมา
เอ่อต้องบอกว่าของอ๋องเขาก็ออกกำลังกายอยู่แล้ว
ใช่ครับ จะเป็นเหมือนแนว
อ่า
body building อยู่แล้วครับ แต่ว่าต้องปรับหน่อยกับเรื่องมวย เพราะว่ามวยเนี่ยเราใช้แรงเยอะ แล้วก็แบบใช้การ cardio ที่เยอะมาก
อืม
กล้ามเลยอาจจะไม่ต้องจำเป็นขนาดนั้น
ใช่ใช่ของของผมก็อาจจะต้องเพิ่มเอ่อมวลกล้ามเนื้ออีกนิดนึงเพราะว่าเราเราเพราะว่าเราเป็นสายวิ่งมาอยู่แล้ววิ่งปุ๊บมวลกล้ามเนื้อบางทีอาจจะหายอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องเพิ่มขึ้นนิดนึงเพื่อความสมจริงของของความเป็นมวยไทยอะไรเงี้ยครับผม
ใช่
แต่แน่ๆ กำไรแฟนๆแน่ๆล่ะถ้าดู
อ่าก็ต้องฟิตกว่านี้แน่นอนครับ <laughs> ครับผม
อุ้ย รับประกันเลย
ครับ
เอออย่างเมื่อกี้ได้ดูแบบว่าตอนที่แบบเตะกันบนเวทีแบบโห
ครับ
จริงจังกันมากเหมือนกันนะ
อืม
ในละครก็คือเบอร์นี้เลย
ใช่ครับอันนี้คือเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นแหละคือแค่ไม่กี่คิวจิ๊บๆให้ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่
ใช่ครับ
เออ
จริงๆแล้วมันจะมีบางทีอาจจะมีลีลามีท่าทางที่คาดไม่ถึงอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เดี๋ยวว่าไหมอ่ะเวลาเล่นมันคือต้องจิกไหมหรือมันมีวิธี save อะไรยังไง
อื มอ่าในแม่ไม้มวยไทยเนี่ย
อืม
คือความสวยงามมันต้องเป็นอันดับแรกแล้วก็ต้องมีความ safe ด้วยแต่ safe อ่ะ
อ่ะ
คือถ้าเรา safe มากไปมันก็
อาจจะไม่สวย
ดูดูไม่จริงดูไม่สวยเพราะฉะนั้นอาจจะมีการสัมผัสบ้างได้ให้แบบรู้สึกว่าได้ลอยกลับบ้านนิดหน่อยอะไรอย่างงี้เพราะว่า
ใช่ดูไม่จริง ใช่ <laughs> มีรอยช้ำมีปูดปูดบ้างครับผม
ใช่ใช่เพราะว่ามวยไทยจริงๆอ่ะเขาเขาเจ็บกันจริงๆเราก็
อืม
สมจริงในระดับหนึ่งเพื่อที่จะถ่ายทอดความความความเรียวให้ทุกคนได้ดูกันอะไรอย่างงี้
ใช่ ครับผม
เราก็เตรียมตัวเตรียมใจมารับแล้วอะเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
เอออ่ะโอเคงั้นฝากละครเรื่องนี้หน่อยว่าแบบเฮ้ยมันดีงามยังไงแฟนๆต้องมารอติดตามนะครับ
ครับผม ฝากละครเรื่องนับแปดด้วยนะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของมวยไทยซึ่งมวยไทยก็เป็นกีฬาที่อยู่กับคนไทยมานานนะครับแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะตอนนี้ด้วยก็อยากจะถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของนับแปดเนี่ยให้ทุกคนได้ดูได้เห็นมุมต่างๆมุมที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหรือว่าเคยเห็นแล้วก็ได้ชมแน่นอนรวมถึงนอกจากมวยไทยแล้วยังมีเรื่องของดราม่าความเข้มข้นต่างๆที่เยอะมากๆนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆคนรวมถึงนักแสดงทุกๆท่านด้วยนะฮะก็เปิดกล้องเร็วๆนี้แล้วอีกไม่นานได้ชมแน่นอนครับผม
ดราม่า ครับ
น้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวไหมคะ
ได้ครับผมก็อ๋องซีซานวัเกรียงไกรนะครับฝากตัวด้วยครับเรื่องนี้ทำให้ดีที่สุดครับผม <laughs>